ทีนี้เนี่ยเรามาดูชนิดนะคะ สามเหลี่ยมนี่แบ่งเป็นกี่ชนิดนะคะ ถ้ามันต้องแบ่งตามลักษณะของด้านกับแบ่งตามลักษณะของมุมนะคะ อันที่หนึ่งเนี่ยถ้าแบ่ง ตาม ชนิด ของ ด้าน นะคะ มันก็จะแบ่งเป็น ด้านเท่า สามเหลี่ยมด้านเท่า นะคะ สามเหลี่ยมด้านเท่าคืออะไรอะลองวาดรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า มันมีกี่ด้านคะสามเหลี่ยม มี3ด้าน แล้วทุกด้านคือเท่ากันหมดนี่ไงคำนิยามของมันง่ายๆนะด้านนี้เท่ากับด้านนี้เท่ากับด้านนี้ และมันดีไงส่งผลให้มุมตรงนี้เท่ากันหมดด้วย แล้วมันเท่ากันหมดแล้วมันเท่าไหร่ก็ภายในรวมกันเป็น180ใช่ปะ180องศาแล้วมีกี่มุม3มุม จะได้มุมละเท่าไหร่60องศาเท่ากันหมดเลยงั้นมุมนี้ก็คือ60องศามุมนี้ก็60องศามุมนี้ล่ะ60องศาเหมือนกันนี่ไงคะสามเหลี่ยมด้านเท่า นะคะและถ้าไม่ใช่สามเหลี่ยมด้านเท่ามีอะไรนะคะมีอะไรอีก ก็เป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า อันนี้ก็ไม่ได้กวนอีกแล้วนะ ด้านไม่เท่า ด้านไม่เท่าก็คือไม่เท่าอ่ะ มันไม่เท่ากันสักด้านอ่ะ มันไม่เท่ากันด้านนี้อยากจะอย่างนี้ด้านนี้อย่างนี้ ด้านนี้อย่างนี้เลยก็ได้ นะความยาวของด้านไม่เท่ากันสักด้านนะคะ แล้วก็ มุมก็ไม่เท่ากันสักมุมนะมีมุมเหมือนกันแต่มุมไม่เท่ากันเพราะว่าด้านมันไม่เท่าไง มุมมันก็เลยไม่เท่า เห็นไหมคะ แล้วถ้าไม่ใช่แบบนี้ล่ะ มันก็เท่าอยู่ แต่เท่าไม่หมดคือเท่าแค่สองด้าน เขาเรียกสามเหลี่ยมตรงนั้นว่าอะไร หน้าจั่ว เห็นไหมคะ หน้าจั่วคืออะไรอ่ะเป็นสามเหลี่ยมที่มีด้านเท่ากันสองด้านปึ๊บ ปึ๊บ วาดไม่สวยเลย สมมติอย่างนี้นะเท่ากัน เนี่ยด้านนี้เท่ากับด้านนี้ เห็นไหมแต่ด้านนี้ไม่เท่าใครอาจจะแคบอาจจะอย่างนี้ก็ได้สมมติ ด้านนี้เท่ากันด้านนี้ไม่เท่ากับใครเห็นไหมคะ มันก็จะทำส่งผลอะไรนะ ด้านที่เท่าจะทำให้มุมเท่า มุมนี้เท่า มุมนี้ก็เท่ากันเห็นไหมคะ แต่มุมข้างบนเนี่ยไม่เท่าใครอย่างนี้คือสามเหลี่ยม หน้าจั่ว นะอันนี้คือถ้าแบ่งตามชนิดของด้านนะ